สวัสดีครับวันนี้เราจะมีเครื่องเลื่อยนะครับลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ วันนี้ก็เรามารื้อกันแล้วเนาะก็ตรงตรงจุดนี้น่าจะรื้อไม่ยากนะครับ วิธีการแกะออกมาก็คืออ่าถอดสามน็อตตัวนี้ออกมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสามน็อตตัวนี้ขันนะครับ ตรงนี้ครับ ก็ ขันตัวนี้ออกมันก็จะเจอชุด เขาเรียกว่าตัว สนามแม่เหล็กเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะผมได้แต่ซ่อมแต่รู้วิธีการทำงานของมันก็ซ่อมเป็นเลย ก็ข้างในจะเป็นประมาณนี้ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นถ่านนะครับ เวลามัน ทำงานมันจะขูดกับไอ้ตัวนี้ มันก็คือถ่าน ประมาณนี้ครับ ทีนี้ จะให้ ซ่อมยังไงนั่นหรอครับ อาการเครื่องนี้ก็คืออาการลูกตุ้มมันสั่นแรงนะครับ น่าจะ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวกับลูกปืนตัวนี้นะครับ มันอาจจะสึกหรอ สึกหรอมันไม่ลื่นไม่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้อ่าลูกตุ้มตัวนี้ทำงาน ไม่สะดวก ประมาณว่ามันหมุนแล้วมันมันขัดขัดหมุนขัดขัดแล้วมันทำให้ สั่นแรง คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ปัญหา ส่วนอื่นก็ไม่เจอไม่เจอนะครับ ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหยอดน้ำมันตัวนี้กันนะครับ น้ำมันที่ผมใช้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องจักรนะครับ ผมก็จะมาหยอด ใส่ตรงนี้ หยอดใส่ตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นแล้วก็หมุนหมุนหมุนประมาณนี้นะ หมุนให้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 น้ำมันมัน มันเยิ้มเข้าไปเนาะ จะได้ จะได้รู้ว่าเออมันมันคงจะ เข้าไปข้างในแล้วก็ลองหมุนดูว่ามันลื่นไหม ถ้าเราใส่ได้ระดับระดับหนึ่งแล้วเราลองประกอบเข้าไปเนาะว่ามัน จะเป็นยังไงไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสนามแม่เหล็ก ไอ้พวกนี้โดนน้ำมันได้นะโดนน้ำมันโดนน้ำได้ แต่ว่าพยายามอย่าให้โดนดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาประกอบใส่เนาะก็ ยกขึ้นมาแล้วก็ เอาใส่ตามแกนของมันเนาะว่า ตอนถอดยังไงก็ใส่กลับขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ ผมว่าน่าจะใส่ผิดทาง มันต้องอยู่ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ หาจังหวะเนาะหาจังหวะที่มันล็อกได้เนาะ อ่าประมาณนี้ จากนั้นก็ ขันน็อตสามตัวนี้ อยู่ส่วนนี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็อยู่ส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขันเข้านะครับ แล้วก็ลองเทสดูว่ามันทำงานได้หรือไม่ได้ เราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับผม การซ่อมเบื้องต้นนะครับ คร่าวๆนะครับ ของอาการลูกตุ้มสั่นแรงนะครับ ก็หยอดน้ำมันใส่ลูกปืนแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ให้กับท่านนะครับ ครับ